ผมในฐานะกรรมาธิการในส่วนของพรรคเพื่อไทยและคุณหมอชลน่านศรีแก้ว ก็จะมีหน้าที่ในการเข้าร่วมประชุมกรรมาธิการ แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้กับวันที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นกำหนดการที่จะพิจารณาวาระที่สองของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ก็เรียนท่านทั้งหลายว่า เราพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมกันมาในชั้นกรรมาธิการ มีการประชุมกันหลายครั้ง และท้ายที่สุดได้ข้อสรุปในประการสำคัญ ที่วันพรุ่งนี้ก็จะมีการเริ่มพิจารณาเรียงมาตราตั้งแต่มาตราที่หนึ่งไปจนจบ สาระสำคัญที่อยากเรียนท่านสื่อมวลชนพี่น้องที่เคารพทั้งหลายก็คือว่า ข้อสรุปของกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ ในการประชุมกันและตัดสินใจ ในการเลือก องค์กรที่จะมาทำหน้าที่ ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น เขาใช้ระบบให้มีกรรมาธิการสองคณะ กรรมาธิการคณะที่หนึ่งเรียกว่ากรรมาธิการ ร่างรัฐธรรมนูญ กรรมาธิการคณะที่สองเรียกว่ากรรมาธิการรับฟังความเห็นของประชาชน ทั้งสองคณะนี้ประกอบด้วยกรรมาธิการคณะละสามสิบห้าคน โดยใช้สูตรที่เราทราบกันในการทั่วไปว่า ยี่สิบ จับหนึ่ง ความหมายของคำนี้ก็หมายความว่า ถ้าสว สส รวมตัวกันได้ ยี่สิบ คนก็สามารถเลือก กรรมาธิการ หนึ่งในสามสิบห้านั้นได้หนึ่งคน ถ้าพรรคการเมืองใดมี หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ก็สามารถเลือกกรรมาธิการได้ หก คน อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งการใช้สูตรเช่นนี้ ข้อตกลงของกรรมการเช่นนี้เนี่ย ก็ตัดเรื่องของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนออก เช่นเดิมเนี่ยร่างที่เป็นร่างหลักของพรรคประชาชนเนี่ย ให้ประชาชนเลือกมา เจ็ดสิบ คนก่อน แล้วรัฐสภาเลือก สามสิบห้า คน ให้ประชาชนเลือกมา หนึ่งร้อย คน เพื่อให้สภาเลือกเป็นสภาที่ปรึกษา ตัดประชาชนออกโดยคิดว่าถ้าเอาประชาชนเลือกแล้วอาจขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ก็เลยตัดสินใจว่าให้รัฐสภาเลือกเอง สามสิบห้า คน สูตรเช่นนี้ก็เรามีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันในกรรมาธิการว่าอาจจะทำให้ เสียงข้างมากของรัฐสภานั้นสามารถเลือกกรรมาธิการที่จะมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ และ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นอาจเป็นไปตามความต้องการของรัฐสภาเสียงส่วนใหญ่ ใครคุมรัฐสภาเสียงส่วนใหญ่ได้ ก็จะชี้นำให้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นดังที่เขาต้องการได้ ในนามของพรรคเพื่อไทย กรรมาธิการของพรรคเพื่อไทยเราก็ขอสงวน และขอแปรยติ ในประเด็นสำคัญก็คือว่า ประเด็นที่หนึ่ง เราคิดว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะมีผลดีต่อพี่น้องประชาประชาชน มีผลดีต่อประชาธิปไตยนั้น ควรให้ประชาชนมีส่วนร่วม ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ กรรมาธิการในส่วนของพรรคเพื่อไทยจึงสงวนคำแปรยติ โดยเห็นว่าควรใช้ระบบสสร สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ มากกว่าดีกว่าการใช้ระบบกรรมาธิการ เพราะว่าระบบสสรนั้นก็คือเป็นสภาที่จะมาพิจารณากฎหมาย ท้ายสุดก็สามารถกลั่นกรองกฎหมายก่อนนำเสนอรัฐสภาได้ เราเลยนำเสนอสสรที่เราเคยคิดไว้ ในวาระที่หนึ่ง ก็คือจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน สามร้อย คน แล้วให้รัฐสภาเลือกเหลือ หนึ่งร้อย คน แล้วก็จากการแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิประมาณ ห้าสิบเอ็ด คน เป็นสสร หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน เลือก เข้ามาโดยพี่น้องประชาชน ให้รัฐสภาเลือกอีกชั้นหนึ่ง โดยเราเชื่อว่าการใช้วิธีนี้ ไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ หมายความว่าจริงๆแล้วประชาชนเลือกมาชั้นหนึ่ง ยังไม่ใช่เลือกผู้ร่าง รัฐธรรมนูญโดยตรง รัฐสภามากลั่นกรองอีกขั้นอีกชั้นหนึ่ง จึงไม่มีการขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แต่อย่างใด นี่คือสิ่งที่เราสงวนคำแปรยติไว้ในชั้นแรก ข้อที่สองครับก็เรียนว่า เมื่อกรรมาธิการเลือกโดยใช้กรรมาธิการสองคณะ ดังที่เรียนไปแล้ว สามสิบห้า คน สามสิบห้า คน โดยใช้สูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง เราคิดว่าสูตรนี้จะนำไปสู่ การมีกรรมาธิการที่เลือกข้าง หรือเป็นไปตามรัฐสภาเสียงข้างมาก เราเลยสงวนคำแปรยติว่าสองกรรมาธิการนี้ ให้ใช้ สูตร ยี่สิบแปด หยิบหนึ่ง ความหมายของเราก็คือว่าให้กรรมาธิการ มีกรรมาธิการที่ที่รัฐสภาเลือก ยี่สิบห้า คน และบวกกรรมาธิการที่รัฐสภาแต่งตั้งสิบคน เพื่อไปถ่วงดุลในแง่ของการทำหน้าที่ของกรรมาธิการ สิบคนนี้มาจากการแต่งตั้งผู้ทรงวุฒิ ไม่ใช่เลือกมาสามสิบห้าคนทั้งหมด สิบคนนี้มาจากกลุ่มวิชาชีพ เช่นมาจากสื่อสารมวลชนมาเป็นกรรมาธิการรับฟังความเห็นอย่างนี้เป็นต้น ก็จะทำให้กรรมาธิการในส่วนนี้เนี่ยมีความหลากหลายขึ้น มีความเป็นอะไรครับ ไม่ใช่เลือกข้างใดข้างหนึ่งเป็นการเฉพาะอย่างนี้เป็นต้น โดยรวมเราก็สงวนความเห็นในตรงนี้ไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเข้าใจว่าในวันพรุ่งนี้กับวันที่สิบเอ็ด จุดใหญ่ใจความสำคัญกรรมาธิการก็คงรัฐสภาก็คงจะต้องมาเลือกกันว่า จะใช้สูตรใดในการ ในการในการมาทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กรรมการเสียงส่วนใหญ่ใช้สูตร สองกรรมาธิการใช้สูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง แต่ พรรคเพื่อไทยแปรยติเป็นอย่างอื่น แปรยติเป็นให้มี นะฮะสสรให้มีกรรมาธิการ สองคณะแต่ใช้สูตรแตกต่างกันไป อย่างนี้เป็นต้น ครับ อันนี้ก็เป็นสาระสำคัญที่เราคิดว่าจะจะจะต้องพิจารณากันในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ชูศักดิ์ครับเชิญท่านนายแพทย์ชลน่านครับผม
ครับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องประชาชนครับ ในนามกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ของพรรคเพื่อไทยผมขออนุญาตต่อเนื่องจากท่าน อาจารย์ชูศักดิ์ ศิรินิลนะครับในฐานะที่เป็นกรรมาธิการ อาวุโสของพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นเสมือนหัวหน้าทีม ของกรรมาธิการของพรรคเพื่อไทยได้พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ประเด็นข้อห่วงใยที่เราจะพิจารณากันในวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้นะครับ ที่กรรมาธิการได้พบเห็น และได้พิจารณาร่วมกันในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทย ทิศทางการให้ความเห็นการลงมติก็จะเป็นไปแนวทางที่เราได้ปรึกษาหารือกันนะครับเพื่อ ป้องกัน หรือเสนอ สิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดนะครับสำหรับข้อห่วงใยที่เราเป็นห่วง ข้อห่วงใยที่เราเป็นห่วงในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนะครับมีสองเรื่องหลักๆนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือที่มา ของตัวกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญสามสิบห้าคนในร่างของกรรมาธิการนะครับเสียงข้างมาก และกระบวนการการพิจารณา ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมร่างร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ข้อห่วงใยสองเรื่องนี้ ทางกรรมาธิการของพรรคเพื่อไทยก็เลยสงวนความเห็นเอาไว้เพื่อป้องกันเราใช้ภาษาทั่วๆไปก็คือการจัดตั้งและการฮั้ว ให้ได้มาซึ่งกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญที่จะเป็นไปตามเสียงข้างมากของรัฐสภาในชุดต่อไป ถ้ารัฐสภาสามารถครองเสียงข้างมากได้นะครับ วิธีการได้มาซึ่ง กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญตามที่กำหนดไว้ใน ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่จะเข้าสู่สภาในวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้เนี่ยมีแนวโน้มจะได้ สัดส่วนของกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญเป็นของเสียงข้างมาก นะครับโดยเด็ดขาด และการทำหน้าที่ของ กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้เนี่ยสามสิบห้าท่านเนี่ย ทำหน้าที่ทั้งการยกร่างและการพิจารณาร่าง โดยละเอียดไปด้วยนะครับก่อนที่จะส่งร่างให้ ทางรัฐสภาได้พิจารณาให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ เบ็ดเสร็จจบในตัวของกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญเองนะครับอันนี้คือข้อห่วงใยเรา เราเลยจึงให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อสงวนของกรรมาธิการของพรรคเพื่อไทยและสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่เสนอคำแปรยติไว้ก็จะมุ่งเน้นประเด็นนี้นะครับทำอย่างไรที่จะป้องกันการจัดตั้งและป้องกันการฮั้วในการเลือกใน ขั้นของรัฐสภาให้มากที่สุดนะครับตามที่ท่านอาจารย์ชูศักดิ์ได้เสนอไปนะครับ ข้อสงวนลงตรงนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่าถ้าเป็นไปตามที่เราเสนอนะครับมันจะสามารถลดการครอบงำนะครับของความเป็นกรรมการร่างที่เป็นเสียงข้างมากของซีกใดซีกหนึ่งหรือสีใดสีหนึ่งได้ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เราจะใช้ในการพิจารณานะครับ ส่วนวิธีการพิจารณานะครับเรามั่นใจว่า สภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับ จะเป็นกระบวนการการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด ดีกว่ากรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญสามสิบห้าคนที่ทำหน้าที่ทั้งยกร่างและพิจารณาร่าง เพราะเราตั้ง วิธี พิจารณาหรือกลไกการ ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมีกรรมาธิการอย่างน้อยนะครับ ที่เราแปลเราเราสงวนความเห็นไว้เนี่ยสามคณะ คณะที่หนึ่งคือตัวสภาร่าง คณะที่สองคือกรรมาธิการยกร่างนะครับ และคณะที่สามก็เป็นไปตาม กรรมาธิการเสียงข้างมากก็คือมีกรรมาธิการรับฟังความเห็น กรรมาธิการยกร่างมีหน้าที่ยกร่างยกร่างเสร็จแล้วส่งต่อให้ ทางสภาร่าง รัฐธรรมนูญเป็นผู้พิจารณาในรายละเอียดต่อไปซึ่งจะเป็นลักษณะของการถ่วงดุลซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เราเรามั่นใจอย่างนั้นแต่จะผ่านสภาหรือไม่พรุ่งนี้นะครับและมะรืนนี้ก็จะเป็นการพิจารณารายมาตราพรรคเพื่อไทยยืนยันนะครับที่จะลงมติ ให้ความเห็นตามกรรมาธิการของพรรคเพื่อไทยที่ นำข้อสงวน เสนอความเห็นไปต่อ ที่ประชุมร่วมรัฐสภาในแต่ละมาตราไปนั่นคือแนวทางของพรรคเพื่อไทยที่จะดำเนินการในพรุ่งนี้ครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับเรื่องรัฐธรรมนูญก็คือว่า ในวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้ก็จะ เป็นการพิจารณาวาระที่สอง เรียงมาตรา หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการกำหนดนัดเพื่อพิจารณาวาระที่สาม ซึ่งต้องรอไว้สิบห้าวัน วาระที่สามเนี่ยจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ผลจะเป็นอย่างไร โดยรวมก็คือว่าต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา ในนั้นต้องมีวุฒิสภาเห็นชอบไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม รัฐธรรมนูญนี้ถึงจะผ่านวาระที่สาม เพราะฉะนั้นก็เป็นความไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าท้ายสุดผลในวาระที่สามจะเป็นประการใด เราก็ต้องดูกันไป แต่ว่าเพื่อความมั่นใจว่าเรามีความจริงใจ ที่จะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมก็ขอเสนอไปยังรัฐบาล นะว่าดีที่สุดก็คือว่าขอให้คณะรัฐมนตรีมีมติไว้เลย ว่า ตั้งคำถามมีมติขอให้ทำประชามติ ตั้งคำถามต่อประชาชนเป็นคำถามที่หนึ่งเตรียมไว้เลย ว่า เห็นสมควรให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ การถ้าถ้าถ้าทำเช่นนี้ได้ ก็จะเป็นหลักประกันว่าไม่ว่าร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมจะผ่านการพิจารณาวาระที่สามหรือไม่ นะท้ายที่สุดเนี่ยมีมติครม.ไว้แล้วว่าให้ทำประชามติตั้งคำถามต่อพี่น้องประชาชน ว่าสมควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ก็จะไม่เสียของนะครับครับ
ขอบพระคุณมากครับผม ก็จบการแถลงนะครับผมทีนี้เข้าใจว่ามีคำถามเดี๋ยวเชิญ มีคำถามได้เลยครับผม
เรื่องคำถามประชามตินี่ก็คือครม.สามารถมีมติครม.ได้เลยใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นจะต้องรอว่าจะต้องผ่านวาระสองวาระสามก่อนถูกไหมคะ
ก็ตามกฎหมายประชามติในครม.สามารถมีมติได้ โดยใช้คำว่าเมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นสมควร ให้ถามมติพี่น้องประชาชน ก็สามารถทำได้ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ขัดหรือแย้งกับกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เดินอยู่
คำถามที่หนึ่ง
ในกรณีที่ผ่านวาระสามแล้วที่ประชุมรัฐสภามีมติเห็นชอบ คณะรัฐมนตรีก็สามารถส่งคำถามที่สองก็คือเรื่องของกระบวนการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญไปที่กกตเป็นคำถามที่สองประกอบกันเข้าไปด้วยกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อสร้างหลักประกัน ให้กับประชาชนคนไทยว่า หลังการเลือกตั้งมาอย่างน้อยกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องเดินหน้าก็ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยคำถามที่หนึ่งจึงควรส่งไปให้พี่น้องประชาชนได้เลือกในการทำประชามติก่อน
อย่างในกรรมาธิการได้มีการหารือเรื่องนี้ไหมคะ แล้วกรรมาธิการในสัดส่วนของรัฐบาลเองได้ตอบรับหรือว่ามีเงื่อนไขเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ก็ก็ไม่ได้หารืออะไรกันในประเด็นนี้แต่ว่าที่ผมตั้งข้อสังเกตในชั้นนี้เนี่ยหมายความว่า เราไม่ไม่มั่นไม่แน่ใจว่าท้ายสุดเนี่ยมันจะผ่านวาระสามไปได้หรือไม่ ถ้าผ่านวาระสามไปก็ดีเพราะหนึ่งสองมันสามารถทำร่วมกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ผ่านกันมาก็จะเป็นปัญหา เราก็เลยคิดว่าเอาแต่ดีที่สุดคือคณะรัฐมนตรีมีมติไว้เลย ว่าให้ตั้งคำถามคำถามที่หนึ่ง ให้ประชาชนลงประชามติก็จะเป็นหลักประกันว่าในท้ายสุดเนี่ยจะมีการถามประชามติ ต่อประชาชน ในคำถามที่หนึ่งครับ
ก่อนหน้านี้เพื่อไทยก็เคยมีข้อเรียกร้องข้อนี้มาก่อนแล้วแล้วท่าทีการตอบรับของรัฐบาลมีท่าทียังไงบ้างไหมคะเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นท่านหัวหน้าได้พูดประเด็นนี้มาก่อนแล้ว
คือเมื่อสักประมาณ สองสาม สัปดาห์ก่อนเนี่ยมีครั้งหนึ่งที่ผมมาแถลงข่าวแล้วก็ได้พูดประเด็นนี้ไปนะครับไม่ได้รับสัญญาณตอบรับจากทาง กรรมาธิการซีกของรัฐบาลหรือว่าจากทางคณะรัฐมนตรีใดๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยสถานการณ์ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เดินหน้าไปมากกว่าเก่า นะครับกระบวนการกำลังจะลงมติวาระสองวาระสามกันแต่สัญญาณ เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย พวกเราก็ยิ่งใกล้ก็ยิ่งมีความหนักใจ ต่อสัญญาณที่เราได้รับมาว่า โอกาสในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มันเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันมีจริงหรือไม่จากทางรัฐบาล นะครับเราไม่มีความมั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยมาตอกย้ำในเรื่องของข้อเรียกร้องเดิม ผ่านไปยังทางรัฐบาลอีกครั้งเพื่ออย่างน้อยการทำประชามติคำถามแรกจะเป็นหลักประกันให้กับประชาชนคนไทยได้
พอมีสัญญาณมาแบบนี้มีโอกาสที่เพื่อไทยจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนที่จะไปถึงวาระสามไหมคะหรือว่าจะต้องรอให้วาระสามจบไปก่อน
เอ่อกำลังพิจารณาอยู่จริงๆแล้วต้องยอมรับข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งว่าในขณะนี้เนี่ยปัจจัยทางการเมืองมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทั้งเรื่องของเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา ทั้งเรื่องที่ที่ทางรัฐบาลเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า เอ่อ ไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ขณะนี้สถานการณ์ใน พื้นที่จังหวัดสงขลา ก็ยังหนักมากนะครับขยะเต็มเมืองนะครับผมเองก็ลงไปพื้นที่มา ทางอยุธยาเขาก็แช่น้ำกันมาสี่เดือนก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเหล่านี้ได้ถูกบรรจุเข้าไปในการพิจารณาในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลของรัฐบาลแล้วของของพวกผมแล้ว นะครับในสถานการณ์เหตุการณ์ที่มีการปะทะที่ชายแดนกัมพูชา นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่พวกเราต้องเก็บมาพิจารณานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อสรุป ยังไม่ได้มีการสรุปใน การตัดสินใจสุดท้าย นะครับ ถามว่ามีผลต่อการตัดสินใจหรือไม่เราเราพิจารณาร่วมนะครับแต่ยังไม่ได้มีข้อสรุปสุดท้าย
ผมผมขออนุญาตเสริมท่านหัวหน้าในประเด็นนี้นิดเดียวนะครับเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการยติ ยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย ตัวรัฐธรรมนูญเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากนะครับ ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้เนี่ยเราจะรู้ว่า ทิศทางรัฐธรรมนูญทั้งหมดที่ออกมาเป็นอย่างไร เป็นไปตามที่เราเสนอความเห็นไว้ ตามเสียงข้างน้อยหรือไม่นะครับ หรือเป็นไปตามกรรมาธิการเสียงข้างมากที่เขามีมติไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับซึ่งตรงนั้นจะเป็นตัวบอกว่า เราจะตัดสินใจอย่างไร เพื่อมาพิจารณาประกอบการพิจารณานะครับเพราะสิ่งที่เราเห็นเนี่ย ตัวรัฐธรรมนูญถ้าเป็นไปตามเสียงข้างมากขณะนี้นะครับ เรามองไปในอนาคตได้เลยว่า รัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันจะเป็นรัฐธรรมนูญที่โน้มเอียงไปสู่ เป็นรัฐธรรมนูญของสีใดสีหนึ่งเป็นการเฉพาะตามเสียงข้างมากในรัฐสภา อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณานะครับถ้ามันเป็นไปแนวนั้นจริงเนี่ย สิ่งที่เราต้องมาพิจารณาเรื่องของหนึ่งห้าหนึ่งก็จะมีเหตุได้มีเหตุได้ผลรองรับต่อไปนะครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ